คณิตเพิ่มเติมม สี่ เรื่องจำนวนจริง แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ จงพิจารณาจำนวนที่กำหนดให้ จำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนนับ จำนวนเต็ม จำนวนตรรกยะ หรือจำนวนอตรรกยะค่ะ ถ้าเราเขียนในรูปแบบของเซตค่ะ โดยกำหนดให้ universal set หรือเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ คือจำนวนจริง เราก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ คือกลุ่มที่เป็นจำนวนตรรกยะ ก็คือจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนได้ กับจำนวนอตรรกยะ ก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนที่อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ค่ะ ตรรกยะค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มค่ะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างนอกก็คือจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ในจำนวนเต็มจะแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ แล้วก็ศูนย์ค่ะ เราเริ่มจากตัวแรกค่ะ ตัวแรกก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในกลุ่มตรงนี้ค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าศูนย์เป็นจำนวนเต็มค่ะ และศูนย์ก็เป็นจำนวนตรรกยะด้วย รูทสองส่วนสามค่ะ รูทสองมีค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เป็นทศนิยมที่ไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ และไม่ใช่ทศนิยมซ้ำ จึงถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ ลบยี่สิบสองส่วนเจ็ดค่ะ เขียนในรูปเศษส่วนได้ต้องเป็นจำนวนตรรกยะ แต่ว่าไม่ใช่จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเป็นจำนวนตรรกยะเพียงอย่างเดียว สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เป็นทศนิยมค่ะ มีจุดสิ้นสุดค่ะ จำนวนนี้สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ค่ะ ก็คือ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก มีทศนิยม สี่ ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็คือส่วนด้วย หนึ่งหมื่น ค่ะ เมื่อเขียนในรูปเศษส่วนได้และไม่ใช่จำนวนเต็ม จึงเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ รูทสี่บวกหนึ่งค่ะ square root สี่มีค่าเท่ากับสองค่ะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ และเป็นจำนวนนับ นั่นหมายความว่า square root สี่บวกหนึ่งเป็นจำนวนเต็ม และก็เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ square root หนึ่งลบกับลบแปดค่ะ ตรงนี้ลบกับลบเจอกันกลายเป็นบวกค่ะ ได้เป็น square root หนึ่งบวกแปดซึ่งหนึ่งบวกแปดก็คือเก้าค่ะ square root เก้ามีค่าเท่ากับสาม ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นจำนวนนับหรือเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ สรุปได้ว่าตรงนี้เป็นจำนวนนับค่ะ เป็นจำนวนเต็มและก็เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ รูทหกลบหนึ่งค่ะ square root หกเป็นจุดทศนิยมที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะ ดังนั้นจึงไม่สามารถเขียนรูปของเศษส่วนได้ จึงถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ เจ็ดพายส่วนยี่สิบสองค่ะ พายเป็นทศนิยมที่ไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ ก็ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เป็นทศนิยมซ้ำ ทศนิยมซ้ำสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ค่ะ ดังที่ได้อธิบายไปในคลิปเนื้อหาตอนที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ ลบสิบสองส่วนสามค่ะ สิบสองหารสามเท่ากับสี่ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับลบสี่ เป็นจำนวนเต็มลบค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะถือว่าเป็นจำนวนเต็ม และก็เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ รูทสองยกกำลังสองค่ะ square root สองคูณ square root สองก็จะมีค่าเท่ากับ square root สี่ square root สี่ก็คือสอง หรือถ้าเกิด square root สองคูณกันสองครั้ง square root ก็จะหายไปเหลือสองตัวเดียว ก็ถือว่าเป็นจำนวนนับค่ะ และก็เป็นจำนวนเต็มด้วย เป็นจำนวนตรรกยะด้วย ลบ สามจุดเก้าเก้าเก้า ตัวนี้เป็นทศนิยมที่มีจุดสิ้นสุดค่ะ สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือลบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนด้วย มีทศนิยมสามตำแหน่งก็เติมศูนย์ไปสามตัวค่ะ จึงถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ square root ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ซึ่งลบหนึ่งค่ะ คูณกันสองครั้ง ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งกลายเป็นบวกหนึ่ง square root หนึ่งเท่ากับหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นจำนวนนับค่ะ แล้วก็เป็นจำนวนเต็มด้วย และเป็นจำนวนตรรกยะด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ